นางหงส์เป็นผู้
จังหวัดพังงาประชุมพร้อมดูสถานที่เพื่อปรับภูมิทัศน์เขานางหงส์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดปี
นำเสนอ
2554 นายสาธร นราวิสุทธิ์ ปลัดจังหวัดพังงาเป็นประธานในการประชุมปรับภูมิทัศน์เขานางหงส์จังหวัดพังงาที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดพังงาโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมพร้อมตรวจดูสถานที่เพื่อปรับภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัด ปลัดจังหวัดพังงาได้กล่าวว่าผู้ว่าราชการจังหวัดพังงามีแนวความคิดที่จะปรับปรุงพัฒนาภูมิทัศน์ของเขานางหงส์ให้มีความสวยงามและพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดโดยได้สนับสนุนงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดประจำปี 2554 ในวงเงิน 5 ล้านบาทสำหรับกรอบแนวทางการปรับปรุงพัฒนาภูมิทัศน์ของเขานางหงส์ประกอบด้วยการปรับปรุงถนนเพชรเกษมเฉพาะบนเขานางหงส์จัดทำสวนหย่อมและปลูกไม้ดอกไม้ประดับให้สวยงามตลอดแนวถนนปรับปรุงศาลเจ้าแม่นางหงส์ให้ดูสวยงามเพื่อให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับประชาชนที่ผ่านไปมาได้เคารพกราบไหว้ทำเส้นทางวอล์กเวย์เพื่อผจญภัยเดินป่าศาลเจ้าแม่นางหงส์ไปจนถึงหมู่บ้านในวังหมู่ที่ 4 ตำบลถ้ำทองหลางและจัดทำจุดชมวิวห้องน้ำรวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆในบริเวณที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้ในระยะไกลโดยคาดหวังว่าหลังจากมีการปรับปรุงภูมิทัศน์จะเป็นการฟื้นตำนานและประวัติศาสตร์ของเขานางหงส์ซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญของจังหวัดพังงามาตั้งแต่สมัยโบราณให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางบกที่มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่งที่สำคัญเป็นการป้องกันการบุกรุกทำลายป่าทรัพยากรธรรมชาติเช่นการปลูกปาล์มน้ำมันและยางพาราบนเขานางหงส์รวมทั้งมีการส่งเสริมให้มีการปลูกป่าและปรับปรุงภูมิทัศน์บนเขานางหงส์ให้สวยงามด้วยไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิด
เขานางหงส์ของเราเนี่ย เป็นจุดที่
พื้นที่กลมมาต้องใช้ชื่อเจ้าหน้าที่กรมเลยครับ
มีลักษณะ พิเศษ ครับเป็นตำนานของจังหวัด เป็นภูมิประเทศที่ สามารถจะ เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ สามารถจะดึงดูด นักท่องเที่ยวที่สนใจเกี่ยวกับธรรมชาติได้มาดูมาเห็นสิ่งที่แปลกหูแปลกตา ทางจังหวัดก็เลยตั้งคณะ ชุดหนึ่งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่า จุดที่สามารถจะทำเป็นจุดชมวิวได้นั้น อยู่ในพื้นที่ประเภทใด เพื่อจะสามารถพัฒนาไปในรูปแบบใด ครับและเราจะได้นำข้อมูลเบื้องต้นนี้ไปคุยกัน เพื่อจะกำหนดรูปแบบในการ ทำเป็นจุดชมวิวที่น่าสนใจ